หืม สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเพื่อนมาลองกินข้าวเหรอลูก แม่นหิวข้าวแห้งที่นั่นให้กินแถวเออ ตังหิวข้าวนะตังอะนะ อะแม่ดิก ดิกหิวข้าวไหมดิก ฮะดิก โอ้ย มีปืนยังคนเด้อว่าหิวข้าวนะ มาริโอ กินไหมข้าวอ่ะ โอ้ก็จะกินอยู่แหละทำไมไม่มาให้กินสักทีแล้วนอนรอนานแล้วล่ะ โถกับข้าวเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผักกับอาหารของพี่ตังนะครับก็จะมีปลาอยู่ข้างล่างนะครับ มา นั่งลงลูกฮึบเก่งมากพี่ตังต้องกิน ผักกับหัวอาหารนะครับ อาหารเม็ดนะครับอ้าว ไม่ดิก ไม่ดิกกินข้าวกับอกไก่กับผักและก็อาหารเม็ดนะครับ อาเวนนะลูกอาเวน อ่ะอาเวนมาทางนี้ลูก อาเวนก็กินข้าวกับอกไก่ กับ โอ้ย มันเก่งจังแม่นหิว แม่นหิวแห้งอะมาลูกแม่นหิวแห้งแม่นก็ขอมือกันที่ละลูกเออขอมือขอมือจุ๊บจุ๊บป๊าป๊าด้วยโอ้ยเก่งจังเอาไป เอ้ยจะรู้แต่ดิ เอ้ย โอ้ครับ โอ้จะกินข้าวไหมครับ โอ้ก็จะกินข้าวแล้วป๊าป๊าแล้วตอนไหนจะเสร็จอ่ะโอ้โอ้เขาขอแล้วล่ะครับแล้วโอ้โอ้มันเก่งจังเลยอะขอกินข้าวก็เป็นละโอ้ละโอ้ละโอ้ เอาลุกนั่งขึ้น นั่ง นั่งสิล่ะก็โอ้ขอไปแล้วไงล่ะโอ้ เอาลุกขึ้นนะครับ โอ้ครับลุกขึ้น อุ้ยทำไมมีแต่ขี้ตาคนนอนตื่นสายล่ะ คนมีขี้ตาเนี่ย นอนตื่นสายชอบไปเล่นกองทรายอ่ะขอมือครับขอครับกินไหมครับ เอาเอายังไม่ได้อนุญาตเลยอ่ะนั่งลงก่อนสิ <laughs> ขอมือครับ กินไหมครับครับครับแรงๆ ครับแรงๆสิครับโอ้ยเก่งจัง <laughs> เอาเอาพี่ตังจะหมดแล้วเหรอลูก โหตังชอบกินผักจัง แม่เอาผักโอ้ยแม่ไม่ชอบอันนี้เหรอ แม่ไม่ชอบผักสีเขียวเหรอลูก ผักกวางตุ้ง กวางตุ้ง ตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งติ้งติ้ง กินผักก่อนค่อยกินข้าวทีหลัง โอ้ย พี่ตังต้องตัดขนออกแล้วล่ะ ขนหูนี่ยาวยังกับผมคนเนี่ย ไอ้ดิ๊กชอบกินอกไก่ที่สุดเลย พอให้ปลากินก็ไม่ค่อยกิน นะดิกกี้นะ ดิกกี้ ดิกกี้ โอ้ก็จะกินผักก่อนละโอ้ค่อยกินข้าวทีหลังล่ะ เพราะโอ้ก็ชอบกินผักที่สุดในโลกเลย ให้วัน ไอโอ้เนี่ยเวลามันเห็นกล้องนะมันจะเล่นกล้อง ทำท่าทำอย่างโน้นอย่างนี้ ดีไม่ถ่ายแล้วนะนอนเฉย นะ เอาพี่แว่นจะหมดแล้วนะโอ้รีบกินนะ เนี่ย
หิวจริงๆนั่นแหละ
อืม เพิ่นก็นอน
ก็เป็นเนาะ
อืมพูดก็เป็นก็หิว จะแม่นหิวแห้งอะว่าให้ก็เทือลีลาชิคาเลตนี่หั่นแหละ อ่าพี่ตังหมดแล้ว โอ้เพราะฉะนั้น โอ้นะ มันเลอ พี่ตังเลอลูกโอ้ย ตังเลยตังก็อิ่มแห้งมากินน้ำลูกมากินน้ำตัง ตังมากินน้ำ เฮ้ย กินข้าวยังไงไม่กินน้ำอ่ะ มากินน้ำเร็วๆ เนาะ อืม กินข้าวแล้วไม่ยอมกินน้ำเนาะ อืม ก็จะนอนกินข้าวแซ่บนะเออนะ นี่ดิกก็กินข้าวแซ่บอะดิกอะ ดิกก็นอนกินข้าวเหมือนกันนะดิก เพราะว่าขามันชั่น <laughs> ตังจะไปไหนอะลูกมากินน้ำอุ้ยไปนั่งบังพัดลมคนอื่นเขาเออนอนนั่นไงแน่ป้าป้าอย่าเมามากเลย ตังก็นอนให้พัดลมให้ ให้เป่าอยู่เนี่ย กินให้หมดนะอ้วน ข้าวกับจุ๋มเดียวก็กินไม่หมด แหม แหมไปนอนบังคนอื่นเขานะ เจ้าหมู พี่ตังเป็นหมูอะมันทำหมันเสร็จมันก็เป็นหมู แปลงร่างแล้วตังนะ โอ้เดี๋ยวนี้มันกินข้าวช้าเถอะวะ ฮะ โอ้ชอบปลากว่ามากกินอกไก่ลูก อกไก่กินช้า พอกินกับปลากินเร็ว นะพี่แว่นจะหมดแล้วนะพี่แว่นนะ กรอบแกรบกรอบแกรบ ถ้ากรอบแกรบกรอบแกรบกินไปตะเสียบเลย กินไปตะเสียบเลยวะ อ้วน วันนี้กินไปตะเสียบเลยวะ มันกินเป็นสเต็ปเลยเนี่ยกินผักเสร็จแล้วก็มากินอาหารเม็ดแล้วก็ค่อยกินข้าวตาม อะไรของมันวะเนี่ย ไม่เหมือนพี่แว่นนะพี่แว่นกินมั่วตัวไปหมดเลยวันนี้หิวข้าวมาก <laughs> โอ้ยนอต่างกันมีความสุข <laughs> กินแล้วก็นอนไม่ออกกำลังกาย โอ้ย อ่านพี่แว่นหมดแล้วไม่ดิกหมดหรือยังเหรอลูก โอ้ดิกก็หมดเกลี้ยงแล้วโอ้ดิกก็กินอาหารเม็ดต่อ ตังไปโดนอะไรมาเนี่ย ไหนดูดิ ฮะ เธอ มันโดนอะไรเนี่ย เป็นแผลเหรอ โอ้ย ไปโดนอะไรขวัญมาแน่ๆเลยเนี่ยเป็นรอยขวัญนะเนี่ย ดูดิ ฮะ เป็นรอยขวัญนะไม่ใช่รอยกัด มันเกาเหรอคือจะเกาหอด มาตังเนาะ มาหอดเด้อกูเทิงสันงอนพี่ สงสัยไปเข้าห้องน้ำแล้วไปมุดอันนั้นหรือเปล่า แม่น่ะกินเมื่อแล้วนะแม่น่ะแม่น่ะไปกินน้ำสิลูก หืม ไปกินน้ำแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเด้อ ไปลูก นั่นนอนอยู่แล้วนอนรอกับน้องอะดิ ไอ้อ้วนไปกินข้าวเหลือไหม อ้วนชอบกินข้าวเหลือสองคำมันก็เหลือไปให้เลย รักพี่มัน แน่ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้ากันนะครับ อ่ะไม่ดิก ขอถ้วยลูกอ้าวเหลือเม็ดนึงอะลูก นี่ไงเหลือเม็ดนึงเนี่ยอะ <laughs> เม็ดนึงกับบ่กินให้มันเบิดเนาะ อิ่มแล้ว เอาอ้วนกินให้มันหมดสู้เขาลูก น่ะไม่ได้กินแล้วเม็ดนึง เวียนกระจอเปียปะปะ เพื่อได้กินมาเบิดนี่เช็ดเวียนคักๆเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอกับแว่นใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆสวัสดีค่ะหน่อย อ่ะแว่นแว่นสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ อ่าแว่นสวัสดีค่ะแว่นเก่งที่สุดเลย ขอมือฝั่งโน้นฝั่งโน้นนะลูก แว่นให้ไม่ได้แว่นเอียงอยู่อะแว่น <laughs>